อันยอง สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ และวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับเกม Harvest Town วู้และตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ต่อจาก อี พี แรกที่เราว่าจะส่ง quest คุณลุงสตีฟนะคะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์หินก่อนดีกว่า เราจะได้เก็บหินไปส่งคุณลุงสตีฟด้วย โอเค บ้านเรานี่ก็รกทุกวันเลย นี่เรายังไม่ได้เคลียร์บ้านตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์บ้านก่อน แล้วก็วันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาด้วยนะ นี่ตามนี้เลยมีเชอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่นะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ส่วนนี้ของฟาร์มเราด้วยนะ นี่ เพราะว่ามันรกมากเลยอะ เราให้น้องเคลียร์ทั้งวันเลยนะคะวันนี้ อ่า แล้วก็เราก็แอบไปส่ง quest ของคุณลุงสตีฟมาเรียบร้อยแล้วนะ เราได้ quest ใหม่มาแล้ว นี่ ก็คือเราจะไปซื้อถั่วเขียวแล้วก็พริกมาปลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ฟาร์มฝั่งด้านล่างต่อนะ เพื่อที่เราจะทำเป็นแปลงปลูกพริกแล้วก็ปลูกถั่วเขียวนะคะ โอเค เดี๋ยวแต่ว่าก่อนจะไปเรามารดน้ำผักของเราก่อนนะ นี่หัวหอมแล้วก็รดกระเทียมแล้วก็มาเคลียร์วัชพืชตรงนี้นิดหน่อยนะ เหมือนน้องจะขึ้นเร็วกันมากๆเลยนะ เราเพิ่งเคลียร์ไปเอง แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ยังตัดไม่หมดจากเมื่อคืนนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก บอกเลยว่ารกมากๆเลย โอเค เราให้น้องมะลิของเราเคลียร์ไปนะคะ ดูซิวัชพืชขึ้นเยอะมาก โอเค แล้วก็ให้น้องมาทำแปลงปลูกผักของเรากันนะ นี่ทำตรงนี้ด้วย แล้วก็เราเหมือนจะได้เป็นสปริงเกอร์แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ใน อี พี นี้นะ โอเค ให้น้องขุดทำแปลงผักไปเลย แล้วก็ได้เมล็ดมาแล้ว เราก็เอามาปลูกเลย นี่เป็นถั่วเขียวของเรา หรือว่าเป็นถั่วลันเตานะ โอเค แล้วก็ปลูกพริก อ่า ปลูกกระเทียมต่อ โอเค มาขุดแปลงผักเพิ่มนะคะ เราจะขยายฟาร์มเราให้ใหญ่เลย อ่า จะได้เก็บตังค์ได้เยอะๆไปพัฒนาฟาร์มของเรา เมื่อไหร่เราจะปลดล็อกได้เลี้ยงวัวนมสักทีนะ เนี่ยมาลีอยากจะเปิดฟาร์มวัวนมให้ใหญ่สุดๆไปเลย นี่แต่ว่าก่อนที่เราจะทำแบบนั้นได้นะ เราก็ต้องมีต้นทุนก่อน โอเค เหมือนจะขาดถั่วลันเตานะ น้องยังไม่โตเลย หินก็ขาดอีก โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บหัวหอมตรงนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็เราจะไปส่ง quest ให้ฟ็อกซี่นะคะ ฟ็อกซี่บอกว่าอยากจะได้พริกสามอันนะ แล้วก็ถั่วเขียวสามอันนะ แล้วก่อนเราจะไปเราก็อยากจะรดน้ำก่อนให้เรียบร้อยนะ รดน้ำหัวหอม โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเร่งโตกัน โอเค แล้วก็มาเร่งโตกัน เราใช้เป็นผงแฟรี่ที่เราได้จาก อี พี ที่แล้วมาเร่งโตน้องนะคะ เราจะเร่งให้น้องโตทั้งหมดเลย เราจะได้ปลูกใหม่แล้วก็นำผลผลิตที่โตแล้วไปส่งให้ฟ็อกซี่นะ โอเค จุดๆๆๆ เรียบร้อย แล้วก็เก็บเลย นี่ อุ้ยเหมือนว่าถ้าเราจะเก็บน้องก็ยังยืนต้นอยู่ต่อนะ ดีมาก เราก็ส่ง quest อ่า ส่งออเดอร์ โอเค เรียบร้อยได้ตังมาแล้ว เราก็ส่งตรงนี้ด้วย ถั่วเขียว ก็หัวหอมแดง แล้วก็ไปส่ง quest ให้ฟ็อกซี่กัน ตาดาว่าบรรยากาศในเมืองนี่สดชื่นจริงๆเลยดูสิ ผีเสื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ สวัสดีจ้า ฟ็อกซี่ เอาอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เออ พอดีฉันเอาพริกแล้วก็ถั่วเขียวที่เธออยากได้มาส่งนะ เออ นี่มะลิว่าแต่เธอยังไม่ได้มีบ่อน้ำแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ฟาร์มน่ะคงจะลำบากน่าดู งั้นลองไปให้คุณลุงสตีฟช่วยสร้างสิ อ๋อ จริงด้วย มันต้องสะดวกขึ้นแน่นอนถ้าฉันไปสร้างบ่อน้ำ โอเค เราก็ได้ quest มาเพิ่มนะคะ ให้ไปสร้างบ่อน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณลุงสตีฟกัน ไปกัน โอ้ย ช่วงนี้นะ ช่วงสร้างตัวของมะลิเลย มะลิอะได้ทำอะไรเยอะมากๆเลย อุ๊ย ก่อนเราจะไปเรามาเจอลูลูมาแอบทำอะไรตรงนี้จ๊ะ เจ้าบ้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอ๋ ทำไมลูลูถึงพูดกับเราแบบนี้ล่ะเนี่ย เอ้ย โอเค มาหาคุณลุงสตีฟแล้ว สวัสดีค่ะ คือหนูมีเรื่องที่จะอยากให้คุณลุงช่วยนะคะ เพราะว่าหนูต้องการที่จะสร้างบ่อน้ำที่ฟาร์มของหนูนะคะ โอ้ ได้เลย โอเค เราจะเอาวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ เรียบร้อย ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลานรัก โอเคนะ เธอสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ อืม สำหรับบ่อน้ำเนี่ย ฉันสร้างเรียบร้อยแล้วล่ะนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็เลเวลเราก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยได้เงินด้วย โอเค ต่อไปนะคะ ก็มี quest มาเพิ่มนะคะ ให้เราส่งออเดอร์ให้ครบทั้งหมด สอง ออเดอร์นะ เดี๋ยวเรามาเก็บผลไม้กันดีกว่า บลูเบอร์รี่ แล้วก็เชอร์รี่นะ เก็บเลย อุ้ย ตรงนี้นี่ ผลไม้เยอะมากๆ เอ๊ะ ว่าแต่เฟย์มาทำอะไรตรงนี้นะ เฟย์ เออ พอดีว่า ฟ็อกซี่สวยมากเลยใช่ไหมอะ เธอเป็นเถ้าแก่ที่สวยมากๆ เธอคิดว่าไงอะ มะลิ เออ ก็ ก็จริงของเธอน่ะ อืม ฟ็อกซี่สวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามัวแต่ไปพูดเรื่องอื่น เดี๋ยวเรามาส่งออเดอร์กันดีกว่า เดี๋ยวเราส่งไปเลย กดส่งเลย ติ้ง เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดส่งออเดอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ quest เป็นที่เรียบร้อย ต่อไป เหลืออะไรอีกนะ อ่ะ เหลืออีกหนึ่ง quest ก็คือ quest ผลไม้ของเรา เรียบร้อย เราได้ทีวีมาหนึ่งเครื่อง เฮ้ย วิ เราเอาไปติดตั้งที่บ้านด้วยดีกว่า แต่เดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะมี quest อีกอันนะเนี่ย ไปหาคุณทอม เพื่อสอบถามงานที่เกี่ยวข้องกับงานเลี้ยง สวัสดีค่ะคุณทอม อ้าว สวัสดีมะลิ อ้าว เป็นไงบ้างล่ะเรื่องการแจ้ง เรียบร้อยดีใช่ไหม ฉันได้ยินข่าวมาแล้วเธอทำได้ดีมากๆเลยล่ะ แล้วต่อไปเธอคิดว่าเธอจะไปแจ้งใครต่อไปล่ะ เออ คือหนูคิดว่าจะไปแจ้งบิลนะคะ โอ้ ดีมากเลย งั้นเดี๋ยวฉันขอฝากสีย้อมผมไปให้เขาด้วยแล้วกันนะ ปกติอ่ะเขาก็จะมีอยู่ที่ร้านแฟชั่นในเมืองอะนะ แต่ว่ารบกวนแล้วกันนะ แล้วก็หลังจากที่คฤหาสน์ของเธอหยุดการผลิต อืม เขาก็ได้สั่งของนำเข้าทั้งหมดเลยล่ะ ฉันคิดว่าถ้าเธอมาทำต่อเขาคงจะรับจากเธอต่อนะ สวัสดีบิล อ้าว สวัสดี ดีมากๆเลยที่เธอไม่ไปจากที่นี่นะ หลังจากนี้ถ้าต้องการอะไรแวะมาหาฉันได้เลยนะ ฉันว่างเสมอ แล้วก็ขอบคุณนะที่เธอเอาสีย้อมผมมาให้นะ หลังจากที่คฤหาสน์ของเธอหยุดการผลิตการนำเข้าสินค้านี่มันวุ่นวายมากๆเลยนะ อ๋อ งานเลี้ยงงั้นเหรอ เออ ใช่แล้วล่ะ จะมีงานเลี้ยงน่ะ โอ้ ฉันจะไปร่วมงานแน่นอน เออ ฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้ปลูกพืชไว้จำนวนมากนี่นา เธอสนใจสร้างหุ่นไล่กาไหมล่ะ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็จะสามารถเตรียมวัสดุให้พร้อมแล้วก็ไปหาพ่อฉันที่โรงตีเหล็กได้เลย อืม เดี๋ยวฉันจะขอพ่อฉันไปให้นะ อ๋อ ขอบคุณนายมากๆเลยนะบิล โอเคค่ะ เหมือนว่าเราจะมี quest มาเพิ่มนะคะ ซึ่งเป็น quest สร้างหุ่นไล่กานะคะ แล้วก็เหมือนเราจะได้ดาบไม้มาด้วย ไว้ไปสู้กับ monster ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสู้กับ monster ก่อนกันดีกว่า เออ เราไปลองดาบไม้กันดีกว่าว่าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน โอเค ถึงเรียบร้อย เฮ้ย monster แน่นอนใช่ไหมเนี่ยนะ มันเหมือนฝูงแมลงวันเลยอะ เดี๋ยวเราตีน้องเลย ไม่อยากตีเลยแต่ก็ต้องฆ่าน้องอะ อย่าเข้ามาสิ ฉันจะรำปานวารีใส่พวกเธอทั้งหมดเลยนะ เจ้าพวก monster น้อย ย่า ปาดัง ดาบไม้ ย่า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  โอเค น้องมารีก็ตี monster อย่างเมามันเลย และหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาคุณเดวิดกัน โอ้ยจะทันไหมเนี่ย อ้าว คุณเดวิดปิดร้านแล้ว คุณเดวิดรอก่อนค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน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  คุณเดวิดรอสักครู่นะคะ เออ อะ อะไรเหรอมาริ เออ พอดีว่าฉัน หนูต้องการสร้างหุ่นไล่กานะคะ คุณเดวิด โอเคได้เลย เออ แต่ว่าร้านฉันปิดแล้วอะนะ งั้นพรุ่งนี้เธอค่อยมาใหม่แล้วกันนะ โอ้ ได้ค่ะ ไม่ทันนะคะทุกคน เดี๋ยวงั้นเรากลับบ้านก่อนแล้วกันไปนอน โอเค เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสร้างหุ่นไล่กานะคะ ที่ร้านคุณเดวิดกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ อิฉันสมศรีดีใจนะคะ วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศนะคะ คาดคะเนว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกฟ้าจะครึ้มแดดไม่ออกนะคะ กรุณาพกร่มก่อนที่จะออกไปข้างนอกด้วยค่ะ อืม ว่าแต่ซื้อร่มที่ไหนนะ เราไม่มีร่มเลยอะ โอ้ เช้านี้มีออเดอร์มาใหม่ ส่งเลย ว้าว ได้ตังค์นี่มันหอมสดชื่นจริงๆเลยกลิ่นเงิน เรียบร้อยแล้ว และ อู้ บ่อน้ำเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เปิดกิจการบ่อน้ำ แต่แดมแต่แดม อุ๊ย อ๋อ สวัสดีค่ะคุณปู่จอน แล้วก็พีชสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ อืม สวัสดีนะมะลิ ฉันเห็นว่าคฤหาสน์ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ฉันน่ะมีความสุขมากๆเลยที่เห็นเธอน่ะที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป อืม มะลิสี่เก้าเก้า ในที่สุดคุณก็โตขึ้นและมีความรู้สึก เออ อะไรล่ะเนี่ย ตอนนี้ฉันแล้วก็คุณปู่มั่นใจในตัวเธอแล้วล่ะว่าเธอมีคุณสมบัติที่เป็นเกษตรกรที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามนะ คุณไม่สามารถหยุดยั้งเรื่องนี้ในอนาคตอย่างห่างไกลด้วยแล้วนะ เอาล่ะ ฉันจะไม่พูดมากไปกว่านี้ ฉันหวังว่าคุณจะภาคภูมิใจในตัวคุณในเมืองนี้นะคะ เออ เฮ้ คุณปู่ฉันจำคำศัพท์เหล่านี้ถูกต้องหรือไม่ นี่คือคำทั้งหมดที่คุณปู่สอนหนูมาทั้งคืนเลยอะ เออ เออ อืม นั่น พีทถูกต้อง อืม ฉันจะไม่พูดมากกว่านั้น ฉันหวังว่าเธอจะภาคภูมิใจในตัวของเธอเองนะ เอาละ ฉันต้องไปแล้วแล้วนะหลานรัก โอเคนะคะ คุณปู่ก็มายินดีกับเรานะคะ ที่กิจการของเรากำลังฟื้นฟูนะ แต่ว่าน้องมาลีของเราก็คือทรงงานหนักมากๆเลยนะคะทุกคน โอเค เช้านี้ก็ให้น้องมารดน้ำหัวหอมต่อนะคะ เฮ้ย เช้าที่แสนจะสดใส ลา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  เดี๋ยวเราไปรดข้างล่างต่อกัน โอ้ หัวหอมตรงนี้โตแล้วเก็บกัน เย่ โอเค เก็บเก็บเก็บ แล้วก็รดน้ำต่อ จ้าดานำโอ้ย เช้านี้นี่บรรยากาศดีจังเลยนะ มารีชอบมากๆ อ๋อ แล้วก็เก็บกระเทียมด้วย กระเทียมโตแล้ว เมื่อไหร่ออเดอร์จะมาสักทีนะ มารีอยากจะส่งออเดอร์แล้วก็เก็บตังค์ซะแล้วสิ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามารดน้ำตรงนี้ต่อกัน แล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วก็จะไปสร้างหุ่นไล่กาที่ของร้านของคุณเดวิดนะคะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งแปลง อุ๊ย ตรงนี้ไง บ่อน้ำของเรานี่ เราไม่ต้องไปตักที่ลำธารแล้วนะ เราตักที่บ่อน้ำเราได้เลย แล้วก็เอามารดนี่ สะดวกสบายสุดๆไปเลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวขอมาถางวัชพืชตรงนี้นิดนึง จิ๊บ โอเค ทำไมวัชพืชขึ้นเร็วจังเลยเนี่ย ในอนาคตเราก็จะ เอาแปลงผักตรงนี้ออกแล้วก็ทำให้มันเป็นสัดส่วนกว่านี้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปโรงตีเหล็กกัน ไปร้านคุณเดวิด สร้างหุ่นไลกาชาร์จโอ้โหห้าร้อยแพงจัง โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อฟาร์มของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ มี quest อะไรต่ออีกเนี่ย ยินดีต้อนรับ ช่วงนี้มีของเล่นใหม่ๆเยอะเลย นอกจากหุ่นไลกาแล้ว ฉันอ่ะ ก็มีเรื่องที่แบบว่า กลุ้มใจอะนะ ช่วงนี้นะ มันมี monster เยอะมากๆเลย ฉันรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ มันดูอันตรายมากๆเลยนะ เอ๊ะ ต้องการให้ฉันช่วยเหลือไหมคะหืม เธอมั่นใจใช่ไหมอะ แต่ว่าเธอต้องระวังตัวไว้ดีๆนะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยล่ะ โอเค อัปเกรดเป็นเลเวลเก้าแล้วนะคะ และเรา อุ๊ย ได้เป็นโรงเรือน อุ๊ย ไว้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็มี วิทยุ อุ๊ย เอาไว้ให้น้องสัตว์ฟัง เออ น้องสัตว์ก็จะอารมณ์ดี เป็นไก่อารมณ์ดี โอเค เราได้ quest มาเพิ่มนะคะ ไปจัดการเจ้า monster ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาบุกลุยกันยา ขอฟันแบบ รำเป็นปานวารีอ่ะ อุ๊ย เราอะพูดถึงโรงเรือนไก่แล้วนะคะ โรงเรือนสัตว์ เราเลี้ยงไก่ เราอยากเลี้ยงไก่มากๆเลยนะ แล้วเราก็จะ เอาวิทยุไปให้น้องไก่ฟัง ให้น้องไก่เป็นไข่ไก่อารมณ์ดี โอเค เดี๋ยวเราฆ่า monster เสร็จแล้วเรามาส่ง quest กัน โอเค โอเค ขับไล่เจ้า monster เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเดวิด ว้าว สุดยอดไปเลย เธอเก่งมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ มันลิสี่เก้าเก้า เออ ใช่แล้ว ฉันได้ยินมาว่า เมือกของพวก monster มันเป็นกาวที่ดีมากๆเลย รถบ้านของลียองที่จอดอยู่ตรงข้ามน่าจะต้องใช้มัน คุณเอามันไปส่งให้เขาหน่อยสิ อ๋อ ได้เลยค่ะคุณเดวิด เดี๋ยว มาลีจะเอาไปส่งให้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรามาเก็บเมือกต่อกัน เพราะว่าเราต้องการสามชิ้นไปให้ของไปให้คุณลียองนะคะ โอเค เขาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไปส่งคุณลียองกันไปกัน ลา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  นี่มันสุดยอดไปเลยนะ เอ้ย ตัวเดียว อ๋อ ไม่ปล่อยรอดหรอกย่า ฟันให้ไปให้สุด เอาเรียบร้อย ไปส่งคุณลียองกัน เย่ เอว่าแต่มีคนเกาหลีอยู่ในเกมนี้ด้วยเหรอเนี่ย เป็นโอปป้า โอเค เข้าไปกัน อันยองฮัสเซโย สวัสดีค่ะคุณลียอง เออ ฉันมีธุระนิดหน่อยนะ ค่อยมาคุยกันวันหลังได้ไหมอะ เออ ถ้าอย่างนั้นแล้วในเมื่อเธอที่จะอยู่ที่นี่ต่อแล้ว หากมีเวลาว่างก็มาช่วยฉันหน่อยสิ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะที่เธอเอาเมือกของพวกเจ้า monster มาให้นะ เออ ว่าแต่นายทำอะไรอยู่เนี่ย เออ คือฉันก็กำลัง คิดเรื่องพวกการผลิตต่างๆอยู่นะ มันเป็นแผงควบคุมนี่แหละ เออแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาด อืม พวกทองแดงอะนะ เอ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอามา เฮ้ย เธอจะช่วยฉันจริงเหรอ แต่ว่า อืม ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ การพัฒนาตรงนี้ แต่ว่าขอบคุณเธอมากๆเลยล่ะ ได้ได้ โอเค เดี๋ยวเราได้ quest มาต่อนะคะ ก็คือไปขุดเหมืองกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเหมือนว่าเราต้องไปหาคุณเดวิดก่อนนะ ให้คุณเดวิดช่วย โอเค เหมืองตะวันออก ทั้งเหมืองสั่นสะเทือน และนี่ก็จะเป็นทางไปเหมืองนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ฉันคือ monster monster ghost ยาวถ้าใครเข้ามาที่นี่พวกข้าก็จะฆ่าพวกเจ้าให้หมด และนี่ก็จะเป็นเหมืองที่เราจะต้องไปลงนะคะ นี่ดูสัตว์ประหลาดสิมีเขาด้วย ไปกันเถอะ เธอจะไปเป็นเพื่อนฉันเหรอ อืม ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปกัน ไปลงเหมือง ไปลงเหมือง นี่ อี พี นี้เราก็พัฒนาไปเร็วมากๆเลยนะคะ เราได้ลงเหมืองแล้ว แล้วก็การที่เราจะลงเหมืองนะคะ เราก็ต้องใช้ มันเรียกว่าอะไรนะ คัมภีร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะ โอเค แล้วก็ใช้กันม้วนประตูมิติ โอเค มันคือม้วนประตูมิตินะคะ เราจะใช้หนึ่งใบเพื่อที่จะเข้าไปในเหมือง ตอนนี้เราก็อยู่ในเหมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันอึดอัดมากๆเลยทุกคน รู้สึกหายใจไม่ออกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาแร่ทองแดงกันนะคะ ซึ่งตรงข้างบนนะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่าตำแหน่งของแร่ทองแดงอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เราเดินไปตามนั้นเลย ซึ่งเราก็ขุดหาเพราะว่าเรากำลังงงทางอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะมันอยู่ทางไหนกันนะ เราต้องสังเกตเจ้าตัวละครนะคะ ให้หันหน้าไปทางแร่มันค่อยจะถูก นี่ไงเจอแล้วแร่ทองแดง โอเคขุดเลย ซึ่งเราต้องการทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องมารีตามหาให้ครบกัน แล้วก็ขุดขุดขุด เอาล่ะมารีขุดแบบว่าตอนนี้คิดว่าน้องมารีของเราแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ทั้งตัดต้นไม้ ทั้งขุดหินขุดแร่ปลูกผักทำสวน น้องมารีก็ฝ่าฟันไปมาหมดแล้ว นี่สุดยอดมากๆเลย โอเค เดี๋ยวให้น้องขุดต่อไปยาวๆเลยแล้วกันนะคะ ยาฮู เอาล่ะมาริขุดต่อไปแบบไม่หยุดหย่อน นี่แร่เยอะมากๆเลย เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะ เราว่าเราจะมาลงเหมืองหาแร่กันยาวๆเลยจะดีไหมนะ เฮ้ย โอเค เหมือนเราจะขุดมาเจอคลังสมบัติของเจ้า monster ตัวนี้นะ เอาเรามาฟาฟันยา อุ้ย อุ้ย น้องตุยเร็วกว่าที่คิดนั่นเนี่ย นึกว่าจะยากซะอีกไหนขอดูซิว่ามีอะไรให้ขโมยบ้าง ว้าว มีเงินนะคะ แล้วก็เป็น แล้วก็ อ๋อ ที่ม้วนประตู อ่ะ ไม่ใช่ม้วนประตู มันคือใบที่เป็นไว้ใช้เข้ามาในเหมืองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาแร่ทองแดงไปส่งกัน จึ๊ดจึ๊ดถึงเรียบร้อย สวัสดีค่ะ คุณเดวิด อ่ะ เธออยากจะทำอะไรเหรอ ฉันน่ะต้องการที่จะซ่อมแซมนะคะ โอเค ได้ได้ได้ แล้วฉันควรทำยังไงล่ะคะเนี่ย เออ เธอควรไปหาสตีฟให้เขาสร้างโรงหลอมให้มาก่อนนะนะ มันก็จะใช้ได้ โอ้ เธอเก่งมากๆเลยนะ ที่เธอเข้าไปในเหมืองคนเดียวได้ขนาดนั้นน่ะ อ่า อ้อ พอดีเลยค่ะ คุณเดวิด ฉันน่ะอยากจะแจ้งเรื่องงานเลี้ยงนะคะ อ๋อ งานเลี้ยงเหรอ โอ้ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวฉันจะพาบิลกับลียองไปด้วยก็แล้วกันนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เธอมาช่วยวันนี้แล้วกันนะ โอเคค่ะ โอเค quest ของเราก็เสร็จไปหนึ่งแล้วก็ได้มาเพิ่มอีกแล้ว โอ้ จะเป็นลม น้องมะลิเราทรงงานหนักจริงๆเลย อี พี นี้ แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปสร้างโรงหลอมแร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาน้องไปเก็บหินตัดต้นไม้กัน ชับชับชับ เฮ้ย มาริทรงงานหนัก โอเค มาถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขุดหินนะคะ ตรงนี้นี่หินจะเยอะมากๆเลย แล้วก็มาขุดให้ครบกัน ขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ขุดชึบชึบ ขุดกัน อย่า พลังขึ้นเตา เฮ้อ เมื่อไหร่จะครบสักทีนั่นเนี่ย มารีไม่ไหวแล้ว โอเค เราก็ไปป่าทางตอนใต้กันนะคะ แล้วก็มาตัดต้นไม้ อย่า ตัด โอเค อุ้ย บลูเบอร์รี่เยอะมากๆเลย แล้วก็เชอร์รี่ เดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้ส่งออเดอร์ด้วยดีกว่านะ โอเค น้องมะลิของเราก็ตัดจนมืดค่ำกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบนาที โอเค เหมือนน้องจะพลังงานหมดให้น้องดื่มนมเป็นหนึ่งขวด โอเค แล้วก็ตัดต่อ อืม ใกล้จะครบแล้ว อ้อ มีออเดอร์เข้ามา เดี๋ยวเราส่งกระเทียมไปเลย โอเค ได้ตังค์มาเรียบร้อย อุ๊ย ได้เยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราเก็บผลไม้ก่อนเรากลับบ้านไปนอนนะคะทุกคน เชอรี่ เอ้ย ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องมาลิของเราเข้านอนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว ถึงเวลาพักผ่อน เรียบร้อย อ้อ เช้าที่แสนสดใส เอาแล้ว อ่ะ อรุณสวัสดิ์มาริหลานรัก อืม วันนี้นะ ฉันจะมาแจ้งเธอในวันที่เจ็ดเดือนนี้ก็จะมาถึงแล้ว เธอยังจำได้ไหมงานเต้นรำน่ะ อ๋อ จำได้ค่ะ วันที่เจ็ดเวลาเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะ เออ เธอต้องมาที่ชายหาดแล้วนะ ห้ามมาช้าล่ะ เออ ได้ค่ะคุณปู่จอน แล้วก็พอเริ่มแก่ลงแล้วก็ชอบที่จะเห็นความคลึกครื้นรื่นเริงหน่อย <laughs> ฉันก็ดีใจนะที่เธออยู่นี่ใช่แล้ว อย่าลืมนำของขวัญมาด้วยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พอถึงเวลานั้นก็ต้องแลกเปลี่ยนของขวัญกันละนะ อุ๊ย เหมือนคุณปู่จอนจะมาแจ้งเรานะคะว่า งานเต้นรำก็ใกล้จะมาถึงแล้ว อืม แล้วก็ อ้อ ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานเช้านี้ต่อนะคะ เราก็จะมาสร้างโรงเรือนกัน ซึ่งโรงเรือนนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดตกลงยืนยันไปเลย อ่า เรียบร้อย แต่ว่าตอไม้นี่มันผุดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เออ แปลกจริงๆแฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บพืชผักหัวหอมเรากันดีกว่า อืม เช้านี้มีออเดอร์อะไรบ้าง อ่า มีเชอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่ ส่วนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไว้หาวันหลังแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเก็บหัวหอมเราก่อนนะ หอมแดง หอมแดง เย่ เรียบร้อยให้น้องมารีเราทำแปลงผักต่อที่มันหวึกหวะนะ เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็นี่ที่คุณปู่จอนมาแจ้งนะคะ คุณปู่ก็ส่งจดหมายมาเตือนเราอีกครั้งนะคะ ว่าห้ามลืมล่ะ อืม โอเคเลยค่ะ แล้วก็หุ่นไลกาที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็นำมาติดตั้งเลย เรียบร้อย แล้วก็มาเก็บพริกกัน อ่า เก็บให้หมด อืม แล้วก็มีประตูมิติตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกหมดทุกที่เลยนะ ตอนนี้ก็คงต้องเดินไปก่อน อ่า แล้วก็เก็บถั่วเขียวต่อกัน อ้อ แล้วก็หินสามก้อนนี้ที่ทุกคนยังเห็นมันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ที่แข็งแรงพอนะคะ ที่จะเอามาเจาะออกนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราไปแอบไปเก็บพวกหินแล้วก็ไม้มาให้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปส่งเควสกันให้คุณลุงสตีฟ คุณลุงคะ หนูนำอุปกรณ์ที่จะสร้างโรงหลอมมาให้ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยล่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วล่ะนะ เธอไม่ต้องกังวลเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะ อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรากดสร้างเลยจึ๊บ แล้วก็ใช้เงินตั้งพันแปดร้อย เงินที่ฉันหามาหนึ่งหมื่นมันลดลงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอามาตั้งไว้ใกล้ๆกันตรงนี้แล้วกัน อืม อนาคตไม่รู้ว่าจะยังไงนะ มันจะสามารถย้ายได้ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะ โอเค เหมือนต่อไปเราจะได้ quest ไปหาแร่นะคะ แร่มาเพิ่มนะ อืม อ้อ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงเหมืองอีกครั้ง เดี๋ยวเราขอมาซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวซื้อไปเยอะๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องแวะมาบ่อย มันเสียเวลามากเลย โอเค เดี๋ยวเรากดให้เต็มแม็กไปเลย เก้าเก้า นี่ เก้าเก้า ชิ้นนะคะ เรียบร้อย อ่ะ ซื้อให้หมดทุก อ่า ชนิดเลยนะ พริก หัวหอม เอ้ย หอมแดง ถั่วลันเตา แล้วก็กระเทียม อืม เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงเหมือง เราต้องมาปลูกก่อนนะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่ามีฝนตกด้วย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำเองนะคะ เดี๋ยวเราปลูกกัน จึ๊บ โอเค แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้มาปลูกตรงนี้ อืม กระเทียมต่อไป แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ด้วย โอเค เอ้ย ว่าแต่ตัวละครของเราเนี่ยจะเป็นหวัดไหมเนี่ย น้องมะลิ น้องตากฝนทั้งวันเลย ร่มก็ไม่มีซะด้วย เอ๊ะ ว่าแต่ถ้าใครรู้ว่าไปซื้อร่มที่ไหนได้ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเวอะอยู่หนึ่งต้น โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปปลูกข้างบนต่อกัน จ้าจ้าจ้า อุ้ย มันหนาวมากๆเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมันจะเสร็จ โอเคค่ะ โอเค ตรงนี้เรามาปลูกกัน ชึบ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  ปลูกหอมแดง ชึบ โอเค ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วก็รอให้น้องโต แล้วก็จะได้เงินเยอะๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแปลงผักเพิ่มกันดีกว่า ตรงนี้เลย เหมือนว่าจะมีเมล็ดพันธุ์ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็นแปลงผักก่อนนะ ชึบ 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 โอเค เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะ พื้นที่ยังไม่เยอะ แล้วก็นำเมล็ดพันธุ์มาปลูกเลย ชึบ ชึบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเมล็ดพันธุ์ชนิดนี้ไม่ต้องทำแปลงผักก็ได้เนี่ย เออ ไม่เป็นไรละกันได้ปลูกไปแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ว และก็เหมือนว่านะคะ น้องวัชพืชจะโตอีกแล้ว อืม ซึ่งเราก็ต้องมาเกี่ยวมาถางน้องออกแบบนี้ อ่านะคะ แล้วก็ อี พี นี้น้องมาริก็ต้องขอตัวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปก็ยาวอีกเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่า อี พี หน้านะคะ เราจะรีบไปแจ้งเรื่องงานเลี้ยงให้ทุกคนรู้นะคะ ให้ครบทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปงานเลี้ยงกัน อี พี หน้า และ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ